เขย่าตลาดรถยนต์ไฮบริด CATL เปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่สำหรับรถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะ วิ่งไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ชาร์จเต็มใน สิบห้า นาที เรียกได้ว่าเปิดตัวกันแบบไม่พักเลยครับ สำหรับเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะการพัฒนาด้านแบตเตอรี่ ที่เราได้เห็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ทั้งเรื่องของระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง รวมไปถึงความเร็วในการชาร์จไฟด้วย ล่าสุด CATL ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งด้านแบตเตอรี่ของโลก ได้สร้างปรากฏการณ์ความน่าสนใจอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวแบตเตอรี่ชนิดพิเศษ เพื่อเข้ามาใช้ในกลุ่มรถยนต์ไฮบริดโดยเฉพาะ ซึ่งต้องบอกว่าหากแบตเตอรี่ชุดดังกล่าวเริ่มเข้าสู่ตลาด กลุ่มรถยนต์ไฮบริดปัจจุบันอาจจะต้องคิดหนัก เมื่อเราพูดถึงรถยนต์ไฮบริดหรือว่ารถยนต์แบบ Plug-in Hybrid ในยุคปัจจุบัน ส่วนใหญ่ระยะทางการวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนนั้น จะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรโดยเฉลี่ย และส่วนใหญ่นั้นไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่สำหรับชุดแบตเตอรี่ใหม่ของ CATL นั้น มาพร้อมกับคุณสมบัติที่จะสามารถพารถไปได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ด้วยการวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วน ก่อนที่จะต้องใช้เครื่องยนต์สำหรับทำหน้าที่ผลิตกำลังพารถเดินทางต่อ โดยชุดแบตเตอรี่ใหม่ของ CATL นั้นมาในชื่อ Freevoy Super Hybrid ซึ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในกรุงปักกิ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยทาง CATL ให้ข้อมูลว่า ชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวถูกผลิตเพื่อรองรับการพัฒนากลุ่มรถยนต์แบบผสมที่เป็น Plug-in Hybrid โดยเฉพาะ ซึ่งกลุ่มรถยนต์รูปแบบดังกล่าวนั้นกำลังได้รับความนิยมค่อนข้างมากในประเทศจีน ด้วยระบบที่เป็นขับเคลื่อนแบบ อี อาร์ อี วี สำหรับข้อมูลของแบตเตอรี่นั้นจะมาพร้อมกับความจุที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในระยะการขับขี่ สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ใกล้เคียงกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ด้านการรีชาร์จพลังงานนั้นสามารถรองรับการชาร์จเร็วได้ในระดับ สี่ ซี ด้วยการชาร์จไฟ สิบ นาทีจะสามารถพารถไปได้ไกลถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และสามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาประมาณ สิบห้า นาที ด้วยระยะเวลาการชาร์จดังกล่าวนั้นค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานสำหรับการเดินทางไกล แม้อาจจะต้องจอดชาร์จบ่อยก็ตาม และเพื่อให้การทำงานของแบตเตอรี่มีประสิทธิภาพในทุกย่านอุณหภูมิ ตัวแบตเตอรี่นั้นจะมาพร้อมกับการทำงานที่ผสมผสานระหว่างแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน และเซลล์แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออน ซึ่งจะช่วยให้แบตเตอรี่นั้นสามารถทำงานได้ในอุณหภูมิติดลบแบบสุดขั้วที่ลบสี่สิบองศา และสามารถชาร์จได้ในอุณหภูมิลบสามสิบองศา นอกจากนั้นการใช้เซลล์แบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนนั้นยังช่วยลดต้นทุนในการผลิตลงด้วย โดยทาง CATL ได้เผยว่าหลายแบรนด์ได้เลือกใช้แบตเตอรี่แบบ Freevoy ในรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid ของตนเองในอนาคต โดยรถยนต์สองรุ่นแรกที่จะได้รับการติดตั้งชุดแบตเตอรี่แบบ Freevoy นั้น คือ avatr ศูนย์เจ็ด และ neta l สำหรับ avatr นั้นเป็นการร่วมมือกันระหว่างฉางอัน หัวเว่ยและ CATL จึงไม่น่าแปลกใจที่ทางค่ายนั้นจะได้เทคโนโลยีดังกล่าวเป็นค่ายอันดับแรกๆ สำหรับ avatr ศูนย์เจ็ด นั้นเป็นหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก avatr หนึ่งสอง โดยถูกเปิดราคาในประเทศจีนไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน กับค่าตัวที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน ถึง สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทในรุ่นเริ่มต้น โดยในรุ่นที่เป็นขุมพลังแบบ อี อาร์ อี วี นั้น มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่แบบลิเธียม แอล เอฟ พี ความจุ สามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าล้วน ใช้เวลาในการชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบห้า นาที ขณะที่ระยะเดินทางรวมเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มบวกกับน้ำมันเต็มถัง จะสามารถเดินทางได้ไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ก่อนที่จะต้องเติมน้ำมันหรือชาร์จไฟอีกครั้ง ส่วน neta l นั้นก็เป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่มีการเปิดตัวทำตลาดในประเทศจีนไปแล้ว เมื่อช่วงวันที่ สอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา กับราคาค่าตัวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ขณะที่รุ่นท็อปที่ใช้แบตเตอรี่แบบ freevoy นั้น มีค่าตัวที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับชุดแบตเตอรี่ของ neta l นั้นจะเป็นชุดแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ความจุ สี่สิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล สามร้อยสิบ กิโลเมตร ในโหมดไฟฟ้าล้วน ใช้เวลาในการชาร์จไฟจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบเก้า นาที ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่เต็มความจุ พร้อมกับน้ำมันเต็มถัง จะสามารถวิ่งได้ไกล หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และนอกจาก avatr ศูนย์เจ็ด และ neta l แล้ว ทาง CATL ยังกล่าวว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีรถยนต์อย่างน้อย สามสิบ รุ่นที่จะใช้ชุดแบตเตอรี่แบบ freevoy ดังกล่าว สำหรับทำตลาดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมควบคู่กับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรง ระบบขับเคลื่อนแบบผสมแบบใหม่อย่าง อี อาร์ อี วี นั้น ค่อนข้างมีความน่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับระบบไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid แบบดั้งเดิม ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเมื่อมีการทำตลาดอย่างแพร่หลาย จะสามารถชิงตลาดจากระบบขับเคลื่อนที่เป็นแบบดั้งเดิมได้หรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หากมีรถยนต์ที่เป็นขุมพลังแบบ อี อาร์ อี วี เข้ามาทำตลาดในไทย จะน่าสนใจกว่าขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid แบบดั้งเดิมหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ